สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมก็ได้สั่ง มันเป็นเจลโพลิเมอร์ เดี๋ยวเราก็มาดู เป็นลังเลย ซึ่งมันขวดละ9 บาทเขาให้สั่ง10 ขวดขึ้นไปนะครับก็สมกับ ราคานะครับผมก็คือขวดละ9 บาท มันประมาณ200 ml หรือไงนี่เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เดี๋ยว unbox ก่อนเลย คือเนื่องจากว่าที่สั่ง เจลปลูกผักมานะครับเนื่องจากว่ามันเพาะเม็ดแล้วมันไม่ขึ้นผมจะมาเพาะ ต้นกาบหอยแครงแล้วทีนี้ แช่น้ำไว้นะครับผม เนี่ยแช่น้ำไว้นะ ยังไม่แตกเลย <laughs> ทีนี้ก็เลยจะ ลองเอาเจลมาปลูกแทนนะครับผม ซึ่งสั่งมาเป็นสีสันหมดเลยไม่มีสีสันนะครับ ไม่ชอบแบบมีสีสันก็คือเอามาใช้งานโดยตรง ประมาณ200 ml นะ เขาก็แพ็คกันกระแทกมาเป็นขวดพลาสติกขนส่งได้นะครับ ขวดพลาสติก โอเคก็ประมาณนี้ ปิดขวดหนักมาก แล้วผมก็มีอันนี้ครับ เป็น ต้นกาบหอยแครง เป็นเม็ดนะครับผม ไม่ได้สั่งเป็นต้นคือผมสั่งจากร้านนี้ไป2 รอบตอนแรกสั่งมาเป็นชุด แล้วก็ปลูกไม่ขึ้นแล้วก็ทีนี้ก็เอาเม็ดมา2 ถุง ลองดูพอแกะข้างในนะครับก็จะมี กันกระแทกแบบนี้ แล้วก็ เป็นซองแบบนี้ครับใส่มา2 ถุง ข้างในนี้ครับเราก็มี บัตรขอบคุณนะครับแล้วก็ วิธีการปลูก เมื่อนำเม็ดมาแล้วนำ เม็ดนั้นแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณ7 วัน เพื่อกระตุ้นการงอกของเม็ดจากนั้นนำเม็ดที่แช่เย็นออกมาใส่ถ้วยหรือแก้วแช่น้ำทิ้ง จนเม็ดงอก ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวัน ป้องกันการเน่าของเม็ด อ๋อผมพอเข้าใจแล้วครับเพราะว่าเม็ดอ่ะมันปลูกยาก ผมสั่งไป เขามีคู่มือมานะแต่ว่าอันนี้เป็นคู่มืออีกอันหนึ่ง ไม่เหมือนกัน แสดงว่าเม็ดกาบหอยแครงนั้นเพาะยากผมก็เลยคิดถูกแล้วว่าจะซื้อเจล แบบนี้นะครับมาเพาะ เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะใส่แก้วซึ่งผมก็เตรียมมาเหมือนกัน นี่ครับ เป็นแก้วเป๊ก2อันไม่มีลวดลายอะไรซื้อมาจากจุ๋มจิ๋มพลาซ่านั่นเอง <laughs> สำหรับการปลูกผักคงไม่ต้องทำความสะอาดอะไรนะครับเพราะไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ย ก่อนอื่นนะครับผมก็ เอาเจลนี้ แกะห่อก่อน ขวดน่ารักมาก กระปิดลิด เจลนี้มันคือโพลิเมอร์นะครับมันก็จะมีขายแบบเป็นเม็ด แล้วมา ใส่น้ำเองแต่แบบนี้เป็นเจลมาเลย แบบนั้นผมไม่เคยใช้นะครับก็เลยซื้อแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะ ใส่ลงแก้วนี้ครับ เป็นงุ้นที่แบบว่าเป็นชิ้นๆนะไม่ได้เป็นเหลว ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะพอ สำหรับ2แก้ว แล้วเสร็จนะครับก็จะมี ซองแบบนี้นะครับผม2ซอง ซึ่งผมจะแช่ลงไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยเอาแก้วนี้ไปเข้าตู้เย็นเพื่อกระตุ้นเม็ด นะครับ เขาบอกว่าต้องเอาแค่แช่ตู้เย็นใช่ไหมในคู่มือคือ เขาบอกเอาแช่ตู้เย็นด้วยเพื่อกระตุ้นเม็ดแต่เดี๋ยวผมจะจริงๆแถวบริเวณบ้านผมฝนมันตกอยู่แล้วนะครับก็จะอากาศค่อนข้างที่จะชื้น อ๋อผมนึกออกละ เดี๋ยวจะเอาอันนี้นะครับผมใส่ลงไปแทน อันนี้เก็บไว้แค่ตู้เย็น แน่นไปหรือเปล่า ครับเดี๋ยวใส่ไปให้หมดเลย ครับ หกข้างนอก 2-3 เม็ดเสียดายเก็บมาด้วย ก็ มันจะสูงไปนิดนึงนะผมว่า ไม่เป็นไรเอานิ้วจิ้มเอา เฮ้ยยิ่งจิ้มยิ่งลึก ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็นี่ครับผมก็เดี๋ยวจะคอยสังเกตนะครับว่าอันเนี้ยจะเป็นเม็ดที่เคยแช่น้ำไว้มีกระดาษเช็ดชู่อันนี้จะเป็น เม็ดที่เพิ่งได้มานะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเจ้าเม็ดกาบหอยแครงครับจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผม สวัสดีครับในวันนี้ครับผมก็จะมาเปลี่ยนกระถางปลูกแคคตัสนะครับผม ผมได้เตรียมนะครับดิน อันนี้นะครับสั่งมาจากอินเทอร์เน็ต จากร้าน ป้าเฒ่าเฝ้าสวนนะครับ เขาแถมปุ๋ยมาให้ด้วยปุ๋ยสำหรับใส่แคคตัสหรือกระบองเพชรนะครับเขาแนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยนี้นะครับประมาณ3เม็ด ใช้ได้3เดือน ก็หลอดหนึ่งนี้ก็ประมาณ 10-20 เม็ดได้นะครับผม ทีนี้เราก็ มีดินสำหรับดินอันนี้เป็นดินแบบผสมแล้วนะครับจะมีพวก หินขาวๆผมลืมชื่อละ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะครับ เป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างนึงก็คือผมได้เตรียม กระถางแบบนี้มา กระถางแบบนี้จะเป็นกระถางแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับ โดยใช้ เชือก ที่เขาให้มาแต่กระถางนี้เป็นราคาที่ผมซื้อมาราคาไม่ค่อยค่อนข้างถูกแล้วก็ซื้อมา3ไซส์ผมลองสั่งมาทั้งหมด3ไซส์นะครับอันนี้เป็นไซส์ที่เล็กที่สุด ก็ยังดูใหญ่นะแล้วก็ข้างใน เป็นพลาสติกบางครับนิ่มๆแต่ถือว่าใช้ได้นะครับ ข้างในรูจะกว้างไปนิดนึงแต่กลับใช้กับดินที่ละเอียดผมคิดว่าเดี๋ยวผมได้เตรียมสิ่งหนึ่งก็อีกอย่างนึงก็คือ ถ่านนะครับผมอันนี้ เป็นถ่านทั่วๆไปเลยที่ใช้ ในเตานะครับเตาถ่าน ก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่ม ทำกันเลยนะครับผม สำหรับต้นแคคตัสที่ผมมีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่ว่า มีเป็น เหมือน เป็นปุยนะครับเป็นปุยนุ่นอะไรออกตาม หนามของเขานะครับผม ก็เนี่ยสั่งมาสัก2กระถางแบบนี้
ตั้งนาน
นี่นะครับผมอันนี้ผมจะปลูกลองปลูกแบบผมมีทั้งหมด2อันก็คืออันนี้จะปลูกแบบเอาต้นอ่อนออกนะครับเอาพวกหน่อที่แตกออกมาออกนี่ก็จะปล่อยหน่อไว้แบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอา อันนี้แล้วกันครับลงกระถางเล็ก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับเนื่องจากว่าไอ้รูนี้มันใหญ่เดี๋ยวผมจะหาเทป พันตรงนี้รอบๆก่อนนะครับผม
เปิดไม่ได้ว่า น้องเปิดไว้ให้เหลือ หืม อะไรแล้ว
ก็ไปได้เทปพันสายไฟมานะครับ ใช้แทนไปก่อน
ไม่ก็สอง ฮะ
ความจริงเขามีกระถางหลายแบบนะครับแต่ผมซื้อแบบถูกมามันก็เลยช่องว่างมันเยอะไปหน่อยดินเรามันละเอียดนะครับเดี๋ยวมันจะ
ตัวเล็กๆนั่นไปไหน
เอาไม่อยู่
อ๋อมา อ๋อมา มานี่เร็วมาได้หาเห็น เห็น
ก็
ไม่
พันเลยนะครับผม
เอาไปไหนเลย มีรถเปิดจอได้ รถ
ทีนี้ก็ สักอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับรอบวนเผื่อร
ต้นบัว
ู ช่องว่างรูไว้สักเล็กน้อยนะครับ โอ้ยมันรัดแน่นไปป่ะ
แรงมา ลา
ดึงออกมาก่อนแล้วค่อยพัน โอเคประมาณนี้ครับฉีก อาจจะตึงไปนะขยายนิดนึง
นี่เด็ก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 
รูล่างก็ค่อนข้างที่จะ
ดีละ นี่เหรอ
ดินจะร่วงหมดไหมเนี่ย
แต่ตื่นเช้าแล้วนะ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าแปะไว้สักเล็กน้อยดีกว่าครับ แล้วฉีกออกมาก่อน
ยังไม่ได้
รูมันกว้างไปนะครับดินมันละเอียด
ได้สู้อะไร
มันร่วงหมด
มีต้องเกิดปีเลย
อย่าลืมนะครับเราต้องเล็งรูที่เราจะให้เชือกโผล่ไว้นะครับ นี่ผมแปะไปรูจะปิดรูใหญ่เฉยนะครับแค่ไม่ให้รูมันใหญ่เกินไปเดี๋ยว ผมจะใช้ถ่านอีกทีนึงครับหรือใครมีกาบมะพร้าวหรืออะไรก็ใช้แทนได้นะครับผมใช้ถ่านนะครับเสร็จแล้วค่อยใส่ดิน
นั่นก็สีขาไม้แหละ
ทีนี้ เรามาเตรียมเชือกกันครับผม เชือกแบบนี้ ที่เขาให้มา และทีนี้เราจะทำไงเราก็กะระยะนะครับ ด้วยการ วัดเลยนะครับ
แรงเยอะ
อย่างนี้ นะครับ วัดเลยนะครับว่าเชือกจะไปถึงก้นกระถางระยะเท่าไหร่เราอาจจะให้มันจมไป นิดนึงก็ได้ครับ เราเอาแค่ถึงก้นกระถางนะครับ นี่ก็พ้นเลยก้นกระถางเล็กน้อยนะครับผมประมาณนี้ เลยก้นกระถางเล็กน้อย ก็ ครึ่งอ่ะจริงๆก็คือครึ่งหนึ่งได้เลย ของเชือกนี้นะครับแล้วก็มัด เป็นปมเลยครับยังไงก็ได้ ครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องคิดอะไรมากครึ่งหนึ่งไปเลยครับ อมเบาๆก็ได้แล้วลองมาดูอีกทีนึงนะ ปมจะต้องอยู่ด้านบนนะครับนี่ เห็นไหมก็ยังพ้นอยู่นะครับผม ก็ยังพ้นอยู่ ถึงน้ำ ทีนี้นะครับผมเราให้เอาเชือกที่เราผูกปมแล้ว นะครับใส่เข้าไปในกระถางเลยนะครับผม ในรูที่เรา เล็งตั้งใจเล็งเอาไว้
แก๊กแก๊กแล้วมันก็แก๊ก เสียงเงาเงา ร้อนร้อนห่มผ้า
ถ้ามันถึงก้นกระถางนี้นะครับ
มันเนาะ
เราก็ใช้มือดึงก็ได้ช่วยปึ๊บมันออกมาประมาณนี้
ร้อนมันนอนเลี้ยง
นี่ครับได้แล้วครับผม
ผีห่มห่มมันแล้วมั้ง
ประมาณนี้เลย ข้างในก็จะมาประมาณนี้ คือเดี๋ยวเราจะใส่ดินลงไปนะครับแล้วให้เชือก อยู่ขึ้นมาข้างบนด้วยเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะให้เชือกที่อยู่ด้านบนเนี่ยโดนดินสัมผัสดินมากกว่าอยู่ในน้ำนะครับเพราะว่าอยู่ในน้ำมันก็แค่เป็นเส้นแค่นี้มันก็ดูดน้ำได้แล้ว เราก็เริ่มทำการนะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยก็ได้ ครอบไปอย่างนี้เลย ผมได้เตรียม ถ่านนะครับ ถ่านที่เตรียมเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะมาใส่ในนี้นะครับผม ก็ทุบทำการทุบมาแล้วนะครับก็จะเป็นไซส์มินิมอลนี้มินิมอลนะครับก็ใส่ไปเลย เอากะเอาเลยครับว่าจะให้เท่าไหร่ วัตถุประสงค์ที่การใส่ก็คือเพื่อปิดรูช่องว่าง น่าจะได้ละพอประมาณนี้ โอเคไม่ต้องงับมากเกินไปนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ใส่ดินเลยครับ เราได้เอาดินนี้นะครับผม เดี๋ยวเราแกะก่อนเขาแพ็ค นี่นะครับก็ ใส่ดินลงไปเพิ่มมานะครับก็ได้ประมาณนี้เมื่อกี้กล้องตัดไม่รู้ว่าตัดไปตอนไหนไม่ได้สังเกต ดินที่ผมซื้อมาก็ประมาณครึ่งกิโลนะไม่ถึงกิโล ถุงซิปปิดไม่ได้เลยเปิดแล้ว เดี๋ยวเราทำการรดน้ำลงไปเลยครับจากด้านบนนี้แหละ ดินเราไม่ได้อัดนะครับเดี๋ยวเขายุบลงไปข้างล่าง ถ้าดินมันพร่องไปก็เติมไปอีกนะครับผม กะเลยครับผม น่าจะพอดีแล้ว พอราดน้ำลงไป ที่ผมลดชุ่มเพราะว่าเพิ่งปลูกนะครับเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ น้ำจะลงไปข้างล่างแบบนี้นะครับผม ตอนนี้น้ำอยู่ข้างล่างแล้วครับผม ปิดสนิทพอดี ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอาปุ๋ยที่เขาแถมมานะครับใส่ไปประมาณ3เม็ด ประมาณนี้4ก็ได้ รดน้ำไปให้ชุ่มเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรเพราะว่าเนื่องจากว่ากระถางเราเดี๋ยวน้ำจะลงไปข้างล่างเองนะครับ นี่น้ำไปอยู่ข้างล่างหมดแล้ว ก็เดี๋ยวสักพักเราก็ทำการถ่ายน้ำบ้างก็ได้นะครับผมหลังจากเพิ่งเปลี่ยนดินครั้งแรกเราก็ถ่ายน้ำได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับก็คือเชือกนะครับให้มันพ้นขึ้นมาอยู่ในดิน มันจะได้ดินจะได้รับน้ำนะครับผม ถ้าเราปล่อยสายไปข้างล่างจะเปล่าประโยชน์ เพราะมันแค่ถึงก้นกระถางก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ทำการเติมน้ำ ได้เลยนะครับ พอประมาณ นี้นะครับผม นี่ก็จะเป็น กระถางนะครับไม่ต้องรดน้ำ ปลูกแคคตัสส่วนใหญ่ คนที่จะใช้ปลูกกระถางชนิดนี้ก็ จะน่าจะเป็นแคคตัสหรือกระบองเพชรหรือต้นกุหลาบหินอะไรพวกนี้นะครับผม หรือจริงๆจะปลูกต้นไม้ชนิดอื่นก็ได้นะครับผมมีกระถางไซส์ อีก2ไซส์นะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดู ก็จะมีนี่นะครับใหญ่สุดเลย ใหญ่มากนะครับอันนี้ปลูกต้นไม้ใหญ่ได้เลย แล้วก็รองลงมาก็เป็นไซส์นี้นะครับผม ซึ่ง จากร้านเดียวกันเหมือนกันข้างในรูใหญ่ <laughs> อันนี้ก็ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหน้าตาออกมาประมาณนี้เลย เป็นไงครับสวยงาม สำหรับแคคตัสพันธุ์นี้นะครับ จากที่เห็นรูปรีวิวมันจะสวยมาก แต่พอมาได้ดูแบบนี้มันยังหน้าตายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สงสัยต้องปล่อยให้ใหญ่กว่านี้ครับแล้วก็ น่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศด้วยครับ เอาเป็นว่าก็ฝากไว้นะครับสำหรับการ เปลี่ยนกระถางแคคตัสครับการปลูกแคคตัสบนกระถาง ไม่ต้องรดน้ำนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วสำหรับกระถางไม่ต้องรดน้ำนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับแล้วก็ ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องผมนะครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้
การถอนก็คือ
อ๋ออันนี้ทุกเคสเลยที่มีการตรวจสวอปทุกเคสเลย
ใช่ก็คือกลางคืนนะเมื่อวานที่เราเข้าใจนะคือพอเคสที่เขาตรวจทุกเคสถูกไหม
อ่า
สมมุติจากวอร์ดก็เป็นคนขอถูกไหมแล้วก็พอจาก ER ก็จะเป็นคนขอ แบบนี้ไหม แต่ว่าเคสนอกเวลาฝ่ายเวชจะไม่มีเราจะมี Active Finding
มีไหม มีที่ต้องขอไหมอย่าง
จะมีเสาร์อาทิตย์อย่างเดียว
อ่าก็
มีเสาร์อาทิตย์
อ่าก็